สนับสนุนโดยเพื่อนกันไม่จำกัด One to Call Chat and Share จาก One to Call Chester Gill Delivery เครื่องปรับอากาศมีเดีย นมผง เอช ยี่สิบหก โฟเกสโก
ช่วงที่สี่สนับสนุนโดย One Two Call ครับ และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ เราได้ทำการรวบรวมคะแนนจากน้องๆทั้ง หนึ่งร้อย ท่านในห้องส่ง และตอนนี้คะแนนก็อยู่ในมือของพวกเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และสิ่งที่ทั้งสองคนได้ทำอยู่นี้คือความกตัญญู
ครับ
เป็นเครื่องหมายของคนดีนะคะ น้องซีคะ
ครับ
พี่ไฮเนี่ยคือเห็นสาวประเภทสองมาก็เยอะ
ครับ
แล้วเห็นทำทุกอาชีพ มีอยู่อาชีพหนึ่งที่ไม่เห็นสาวประเภทสองทำ
อาชีพอะไรฮะ
คืออาชีพขอทานค่ะ
อ๋อ
เขามีความหยิ่งในศักดิ์ศรีของเขานะคะ
ครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวประเภทสองทุกๆคน
ครับ
และก็อยากให้ทุกคนรักตัวเองให้มากๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
และตัวของลุงสมัยเองก็เหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างของคนสู้ชีวิตอย่างแท้จริงครับเขามีโอกาสที่จะหนีหนี้ได้แต่ก็ไม่เคยคิดจะหนีนะครับยอมเก็บหอมรอมริบใช้วันละ สิบสอง บาทถึง สาม ปีนี่แหละครับตัวอย่างของนักสู้ชีวิตอย่างแท้จริงทั้งสองคนวันนี้เราขอปรบมือให้ครับ
แต่ถ้าใครไม่ได้ หนึ่งหมื่น บาทไม่ต้องเสียใจเพราะว่าเรายังมีผลโหวตจากท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโหวตให้คุณครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
และทั้งสองคนนี่คงอยากลุ้นคะแนนกันแล้วเนาะ
เอาละครับเหมือนเดิมนะครับ
มา
ทุกท่านครับฟังสัญญาณจากผมนะฮะแล้วนับถอยหลังพร้อมกันนะครับพร้อมไหมครับ พร้อมนะครับ
เอาทางน้องซีก่อนใช่ไหม
ทางผมก่อนนะครับ
ครับผม
นะ
หลักหน่วยก่อนครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สาม
โอ
เอ้ อ
อ่ะดูของน้องซีแล้วมาดูทางเราบ้าง
ทางเราบ้างครับนับเลยหนึ่ง สองสาม
ทีนี้นะครับ เราจะมาตัดสินพร้อมกันแล้วนะครับนับถอยหลังพร้อมกันครับ หนึ่ง สอง
สาม
เปิดครับ เอาละครับ และผู้ที่
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ชนะในวันนี้นะครับได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทจากเปาซิลเวอร์นาโนน้องบุ๋มครับ
ช่วยถือค่ะช่วยถือค่ะ
ครับผมไม่ช่วยถือครับ
นี่ครับยังมี gift set จากเป่าซิลเวอร์นาโนให้กับน้องบุ๋มด้วยครับ
ค่ะ
นี่นะฮะ
สัปดาห์หน้านะครับเราก็ยังมีผู้เข้าแข่งขันมาสู้ชีวิตมาเล่าความเป็นมาของเขาให้เราได้ฟังกันในบนเวทีแห่งนี้
ครับ
รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ครับผมแล้วคุณลุงบ่ต้องเสียใจเด้อ
ครับผม ครับ
อีกยี่สิบสี่อีกยี่สิบสี่ชั่วโมงต่อจากนี้ไปเนี่ยคนทั้งบ้านยังจะโหวตมาให้เด้อบ่ฮู้ว่าใครแพ้ใครชนะโอ้ยอยากพูดแต่พูดไม่ได้
ครับ โหวตกันเข้ามาเยอะๆนะครับชอบน้องบุ๋มพิมพ์ ดี หนึ่ง
ส่วนชอบลุงสมัยพิมพ์ ดี สอง ครับ
และส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ เจ็ด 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 แปด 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 ครับ
ค่ะเรายังมีเงินรางวัลสูงสุดรอคุณถึง หนึ่งล้านบาทค่ะ
หนึ่งล้านบาท ก่อนจากฝากคำคมไปแล้วครับพอเราเกิดมาจะรวยหรือจนไม่ใช่ประเด็นสำคัญสำคัญอยู่ที่ว่าคุณเป็นคนดีของสังคมหรือเปล่าครับ
ครับ
เมื่อนี้เวลาเมิดเมิดเวลาแล้วเด้อพอกันใหม่จันหน้าสำหรับจันนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
เงินที่ผมถูกโกงไว้ทั้งหมดก็ประมาณสามแสนกว่าบาท วันที่เลิกคณะผมก็เรียกลูกน้องมาประชุมบอกว่าหัวหน้าไปไม่ไหวแล้ว
นางเอกนางหนึ่งนั้น สวยลาวัน
ถ้าได้เงินมาก็จะให้อยากเก็บไว้ให้น้องให้แม่ให้ให้หลานไว้เรียนหนังสือ แต่ตัวเราเองเราดูแลตัวเองได้เราไม่หวังเงินก้อนนี้
อย่าเหิมอย่าเห่อทะเยอทะยานอย่าคิดต้องการเที่ยวทำตัวเป็นหัวเรือใหญ่